เพลงตะกี้คือ
เป็นเอ่อซิงเกิลที่เพิ่งกลับมาทำครับ
ใช่
อ๋อ
ก็ก็เลยเอามาร้องแต่ว่ายังไม่เคยมีเวอร์ชันร้องกับพี่บินเลยวันนี้ก็ถือว่า
ถูก
อ๋อครั้งแรกเลยเหรอครับวันนี้
เป็นครั้งแรกครับก็ถือว่าฉลองกับเพลงขึ้นชาร์ตกับเขาบ้างนะฮะ
เออ
โอเค
อันนี้คือปล่อยปล่อยมานานยัง
ปล่อยมาน่าจะสักเดือนเดือน
แต่ก็เป็นกระแสอยู่นะพี่แอน
ก็ก็ถือว่าเป็นการ กลับมาที่โอเคครับก็ ก็เป็นกำลังใจ มากๆก็ขอบคุณแฟนคลับด้วย
อืม
ก็ทำให้เราแบบมีแรงทำเพลงต่อไป
อืม
ความหมายดีด้วยมีแบบ
เนี่ย
มีความสื่อถึงเด็ก
ใช่ครับก็ชื่อเพลงก็เป็นชื่อลูกสาวเรานะครับ
อ่า
เออแต่ว่าครับก็ร้องให้เขาฟังทุกคืน
อันนี้เป็นเพลงในรอบซิงเกิลรอบกี่ปีครับพี่แดนที่กลับมาทำ
ก็สามสี่ปี
แต่งเองดนตรีเอง
เอ่อข้าวเป็นต้นเป็นโลกครับ
อืม
คนมาช่วยทำ
ค่ะ
แต่ว่าเราก็เป็นโปรดิวเซอร์
อ่า
ครับ
แล้วการฝึกกับดูโอของเรามีไงฮะยากง่ายยังไงบ้าง
เมื่อกี้อะครับ ครับ
ซ้อมก่อนขึ้นเวทีเลย
ซ้อมซ้อมเมื่อกี้แต่ว่าจริงๆเขาก็น่าจะเคยแอบแอบซุกซ้อมมาก่อนบ้างอยู่แล้วล่ะครับผมแต่ว่าเขาก็ตั้งใจร้องมากนะเมื่อกี้ครับก็ขอบคุณเดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสจะร้องเวอร์ชันดีๆอัดลงคลิปให้ฟังแล้วกันนะ
ฟังมาอ่า เออ อันนี้จะมีแรงกลับมาทำแบบซิงเกิลเต็มตัวอย่าง
ใช่ครับก็ตอนนี้จัดการเรื่อง ตารางชีวิตได้ละนะครับน้องๆก็เริ่มโตกันแล้วแล้วก็เรื่องระบบในการดูแลเลี้ยงลูกๆเนี่ย
ค่ะ
คุณแม่ก็คือน้องแพทย์ครับเขาก็ ชัดเจนมากขึ้น
อืม
นะครับตอนนี้ก็ เราแต่ละคนก็เริ่มมีเวลา ในการ ออกไปทำชีวิตหรือทำอะไรเพื่อตัวเองมากขึ้นแล้ว
ๆแสดงว่าหายเหนื่อยแล้วเหรอ
โอ้ยหายเหนื่อยเยอะมากครับเพราะว่า
อืม
เพราะว่าผมกับน้อง พยายาม เซตระบบทุกอย่าง ที่มันสามารถทำได้เช่น ระบบการให้ลูกนอนยาว
อืม
เองด้วยตัวเองตอนกลางคืนนี่ก็ตอนนี้กำลังจะเซตให้ลูกกินข้าวเองอยู่ครับ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าผ่านขั้นตอนนี้จะยิ่งง่ายไปทุกอย่างเลยยิ่งแบบทำให้เรามีเวลามากขึ้น
step ต่อไปก็คือพ่อคุณแม่ก็มีเวลากันเองมากขึ้นแล้ว
ใช่ตอนนี้ก็มีมากขึ้นนะก็ได้นอนดูซีรีส์ด้วยกันบ้างได้ออกไปทานข้าวด้วยกัน
อ่า อืม
อย่างเงี้ยครับก็ต้อง ก็ต้องขอบคุณจริงๆแล้วขอบคุณพี่เลี้ยงด้วยขอบคุณ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายด้วยครับที่แบบคอยคอยคอยช่วยกัน
อืม
ก็เลยได้เห็นภาพหวานบ้างแล้วภาพครอบครัวไปเที่ยวนู่นนั่นนี่
ใช่ก็เริ่มก็เริ่มมีบ้างครับก็พยายามคุยกันตลอดว่า จริงๆคุยกันมาตั้งแต่ตอนที่จะมีลูกแล้วแหละว่ายังไงความสัมพันธ์ของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยยังไงก็ต้องให้เป็นอันดับหนึ่งก่อนเพราะว่า ถ้าความรักความผูกพันของคุณพ่อคุณแม่มันโอเคอ่ะเราเชื่อว่าก็จะส่งถึงลูกอย่างเมื่อเช้า เมื่อเช้าก่อนที่จะออกมาทำงานเนี้ยครับ ก็จะ ลูกนั่งทานข้าวอยู่แล้วก็จะ หอมแก้ม น้องแพทก่อนที่จะออกมา
อืม
แล้วเราก็พยายามทำต่อหน้าเขาต่อหน้าลูกลูกอะครับคือเดี๋ยวนี้ลูกเขินเป็นแล้ว
อ่า
อ่าอย่างพี่ก้าก็เริ่มแบบว่า มองแล้วก็หัวแล้ว
เออ เออ
เราคิดว่าการทำอะไรแบบนี้ มันน่าจะซึมซับไปถึงเขาที่วันที่เขาโตขึ้นการที่ให้ความรักกันทั้งในครอบครัวแล้วก็ให้กับเพื่อนๆมนุษย์ด้วยกันน่ะเขาน่าจะได้รับเรื่องนี้ไปนะครับ
แสดงว่าหมดห่วงเรื่องแบบห่วงคุณแม่เพราะลูกลูกมันบ้าเขาจะมีห่วงคุณแม่แม่คุณพ่อหอมแม่คุณพ่อกอด
ใช่ ตอนแรกเนี่ยน้องแพทอะกลัวในเรื่องนี้
เออ
ว่า พี่แดนเราลองดูไหม ว่าแบบเออเรากอดลูกหอมลูกได้หอมกันเนี่ยต่อหน้าลูกอ่ะ ลูกเขาจะมาดึงมาแย่งหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆตอนวันนี้ทุกวันนี้โอโรล่าเนี่ยลูกสาวอะครับติดผมมาก
เออเออ
คือแบบ เอไอก็จะร้องมาให้อุ้มอย่างเดียวแล้วก็ลองแบบเออลองกอดดูบ้างพอกอดน้องแพทต่อหน้าลูกปรากฏว่าเนี่ยอย่างที่บอกเขาก็จะเขินแล้วก็ยิ้มแล้วก็แบบเต้น เชียร์
อ่า
ก็ถือว่าโอเค
กลายเป็นว่า
บรรยากาศที่ดี
กลายเป็นว่าลูกฟิน
ลูกฟินลูกฟิน ฟินเลยแต่ยังไม่ได้ถ่ายคลิปให้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวดูถ้าเกิดว่าหน้าเขาฟินแบบไหนเดี๋ยวดูรอติดตามใน
เออ
ในโซเชียลแล้วกัน
อ่าเขาต่างคนต่างมีอ่า
แล้วลูกชายล่ะคะ แล้วลูกชายล่ะน้องแพท
ครับ เหมือนกันลูกชายที่แบบเขินหนักกว่า
เชียร์
เขาต่างคนต่างมีเวลามากขึ้นที่แพทก็จะไปรับงานละคร
ก็ เหมือนวันนี้เขาก็ยังสนุกกับ การเลี้ยงลูกอยู่นะ
อ่า
เพราะว่าเขาก็เป็นคนทำกับข้าวให้ลูกเอง
อืม
จัดตาราง การเรียนการสอนอะไรต่างๆให้กับลูกเองด้วยผมว่าคิดว่าตอนนี้เขายังเขาน่าจะยังอินแล้วก็มีความสุขอยู่ในการที่จะ
อืม
เลี้ยงลูกนะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นความตั้งใจของเขามากๆตั้งแต่วันแรกที่แบบตัดสินใจว่าจะมีลูกหรือไม่มีลูกดีแล้วพอมีลูกแล้วเขาก็ ทำสิ่งที่เขาตั้งใจให้ดีที่สุด
อืมพอพอสะดวกการมีลูกก็เลยจะต้องมีลูกเพิ่ม
เพิ่มเพิ่มไหมพี่พี่แดน
ยัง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 ไม่ได้ยังไม่ได้คิดในเรื่องนี้เลยครับ
เออ
เป็นโปรเจกต์ที่ยังอยู่ในนอก plan หรือว่ายังอยู่ใน plan
ใช่ใช่ยัง ยังห่างไกลมากก็ เราก็ยังบอกว่าเราไม่ได้ ไม่ได้ปฏิเสธมันร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะว่าอย่างตอนแรกที่ที่เราเคยคุยกันว่าเราก็ไม่ได้อยากไม่ได้ไม่ได้เตรียมแผนที่จะมีลูกคู่แรกนี้ไว้นะฮะแล้วก็อยู่ๆก็ปุ๊บปั๊บแล้วก็เฮ้ยอยู่ก็เปลี่ยนใจมีดีกว่าอยากมีเขาครับซึ่งคู่ต่อไปก็เลยยังไม่ยังไม่กล้าที่จะบอกว่าจะมีหรือไม่มีอย่างเงี้ยครับขอดูสถานการณ์ต่อไปเรื่อยๆดีกว่า
ตอนนี้น้อง
ตอนนี้น้องแฝดกี่ขวบ
ขวบกว่าขวบกว่าตอนนี้พัฒนาการก็เป็นช่วงเดินเดินวิ่งวิ่งครับแต่ยังพูดไม่ได้
อ่าจะไปตัดสินใจอีกทีนี่คือตอนต้องแบบให้น้องเข้าโรงเรียนเลยหรือยังไงครับพี่
คิดว่าครับคิดว่า มาดูว่าเหงาไหมอยากมีอีกไหม
อ่า
มีเลยนะครับ
อ่ะโอเคหน้า
โอ้ธันวา
ธันวาครบรอบ
ธันวานี้จะครบรอบสิบแปดปีพี่บิ๊กพี่แดน
ครับ
มีมีโปรเจกต์
ปีนี้จริงๆโปรเจกต์ยังไม่ได้มีนะครับแต่ว่าก็ ก็ยังเหมือนเดิมครับถ้า เวลาขึ้นพยายามทุกๆปีพยายามเคลียร์เวลาให้ให้มีเวลาไปทำบุญให้กับเขาอยู่แล้วครับก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าแฟนๆที่เคยไปก็น่าจะน่าจะรู้แล้วก็เดี๋ยวจะเจอกัน
เออ ก็เป็นกิจกรรมทุกปีอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่
โอเค
ขอบคุณมากขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ เจอนะจ๊ะพี่แดน
insert ก่อนค่ะพี่แดนค่ะ
พี่แดนถ่ายรูปก่อน
เห็นไหมล่ะ
เหมือนคิดถึงลูกแหละ
เออ
พี่แดนแล้วก็เดี๋ยวกล้องฝั่งขวานะคะกล้องนี้นะหนึ่งสองโอเคค่ะ
พี่แดนมาฝั่งนี้หน่อยค่ะ
ติดตามรายการอยู่นะคะ
พี่แดนกล้องนี้นะคะ พี่แดนกล้องนี้นะคะ
คุณพ่อ ทางนี้ด้วยนะคะ หาแขกมาแต่ละคนแบบ
พี่แดนก็อีกทีนะคะพี่แดน